เข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมี Game of the Year ในดวงใจของตัวเองกันแล้ว แต่เดือนนี้นะครับก็ยังมีเกมใหญ่ๆเหลืออีก สองสาม เกมเหมือนกัน สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish และนี่คือเกมออกใหม่กับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ครับ คือช่วงนี้ก็สบายผมเลยครับ เพราะว่ามีสนใจอยู่แค่ไม่กี่เกม เริ่มกันจากเกมก่อนเช่นเคยนะครับ วันที่ ห้า ก็จะมี Sonic Rumble เกมแนวปาร์ตี้ multiplayer ที่จะให้ผู้เล่น สามสิบสอง คนแข่งขันเกมต่างๆ แล้วก็สะสมแหวนให้มากที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป และคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะ โดยมีระบบนะครับให้ผู้เล่นร่วมทีมกับผู้เล่นอื่น สี่ คนเป็น squad ได้ด้วย ง่ายๆก็คือเป็นเกมแบบ Sonic Battle Royale นั่นเอง ผู้เล่นก็สามารถเลือกอวตารจากตัวละครนะครับในซีรีส์ได้หลากหลาย อย่างเช่นพวก Sonic Shadow ยัน ด็อกเตอร์ Eggman เลย แถมสามารถสร้างหรือว่าตกแต่งตัวละครของตัวเองเนี่ยให้มีความแตกต่างจากของที่ปลดล็อกมาได้ด้วย โดยเกม Sonic Rumble จงจำหน่ายวันที่ ห้า พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี ซี และสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android กับ iOS ครับ วันถัดมาก็จะมีเกมที่แฟนๆ Nintendo น่าจะรอกันอยู่นะครับ อย่าง Hyrule Warriors: Age of Imprisonment เป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับที่มาคนเดียวเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ทั้งกองทัพ หรือที่เรียกว่าแนวมูโซนั่นเอง โดยในภาคนี้จะดำเนินเนื้อเรื่องก่อนภาค Tears of the Kingdom ที่ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครดังๆจากซีรีส์ลงไปต่อสู้กันได้ แล้วก็มีการโฆษณาระบบ gameplay นะครับ อย่าง Sync Strike เป็นท่าโจมตีประสานระหว่าง สอง ตัวละคร ที่สามารถเลือกผสมกันได้หลากหลาย แล้วก็ระบบในการสวนกลับการโจมตีใหญ่ของศัตรูด้วยการใช้ skill ต่างๆ เพื่อสร้างจุดอ่อน แล้วก็เปิดจังหวะโจมตีเพิ่ม รวมถึงสามารถใช้อุปกรณ์นะครับ อย่าง Sonic Device ช่วยในการโจมตี เกมก็จะรองรับการเล่นแบบแบ่งจอนะครับใน Switch เครื่องเดียว หรือว่าผ่านระบบเกมแชร์ได้ด้วย ถ้าใครสนใจเกมจงจำหน่ายวันที่ หก ครับสำหรับเครื่อง Switch ทู เครื่องเดียวเลย ในวันเดียวกันครับก็มีเกมคลาสสิกกลับมาทำใหม่อย่าง Syberia Remastered พูดตามตรงว่าผมเห็นเกมนี้บ่อยมากตั้งแต่สมัยเครื่อง พี เอส สอง แล้ว แต่ก็ไม่เคยเล่นเองสักที คือชัดเจนเรื่องหนึ่งก็คือซีรีส์นี้นะครับมีแฟนๆพอสมควรจนสามารถทำภาคใหม่ออกมาได้หลายภาคเลย โดยอันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน remaster ของต้นฉบับที่วางจำหน่ายเกิน ยี่สิบ ปีก่อน โดยได้รับการปรับปรุงยกเครื่องใหม่หมด ทั้งเรื่องกราฟิกและ gameplay Syberia เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของเคทวอลเกอร์ทนายความมากความสามารถจากนิวยอร์กที่ถูกส่งไปหมู่บ้านห่างไกลในเทือกเขาเอลเพื่อปิดข้อตกลงการขายโรงงานซึ่งก็เป็นงานทั่วไปของเธอ แต่ว่าดันกลายเป็นการเดินทางทั่วยุโรปและพบปะกับผู้คนมากมาย เพื่อตามรอยของฮันส์วอร์เบิร์กนักประดิษฐ์อัจฉริยะที่เดินทางเพื่อตามความฝันของตัวเอง เป็นการหาช้างแมมมอธที่หลงเหลืออยู่ในไซบีเรีย gameplay หลักเนี่ยก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยสำรวจฉากต่างๆ แล้วก็แก้ปริศนาเพื่อเก็บเงื่อนงำใหม่ๆสำหรับเดินทางต่อ คือดูจากการเปรียบเทียบกับเวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ผมว่าอันนี้เรียกว่ารีเมคเลยก็น่าจะได้ ถ้าใครสนใจนะครับ Syberia Remaster จะวางจำหน่ายวันที่ หก พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี ข้ามไปวันที่ สิบเอ็ด แล้วครับ ผมเชื่อว่าผู้ชมช่องนี้หลายคนน่าจะสนใจกับเกมชื่อว่า Pigeon Simulator ง่ายๆก็คือมันก็คือ Simulator แบบเดียวกับที่ Goat Simulator แม่งเป็นเกมอะครับ คือแม่งปั่นชิบหาย เกมนี้จะให้คุณเล่นเป็นนกพิราบของรัฐบาลครับ ที่ออกไปก่อความวุ่นวายตามเมืองด้วยวิธีการบ้าๆบอๆ โดยสามารถเอาเงินที่ได้มาจากการทำภารกิจให้รัฐบาลเนี่ยมาซื้อของอัปเกรดความสามารถสร้างความปั่นป่วนมากขึ้นได้ด้วย และเกมนี้ก็รองรับการ co-op กับเพื่อนสูงสุด สี่ คนนะครับ เพื่อสร้างความวุ่นวายในเมืองเพิ่ม Pigeon Simulator ก็จะวางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง Xbox Series X กับ S และ พี ซี รวมถึงสามารถเล่นได้บน Game Pass ด้วย ต่อกันวันที่ สิบสาม ครับ เป็นเกมวางแผนสร้างเมืองอย่าง Anno Pax Romana ภาคนี้ก็จะอยู่ในยุคอาณาจักรโรมันนะครับ ปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ผู้เล่นจะได้ปกครองและสร้างเมืองในแบบที่ตัวเองเนี่ยต้องการ โดยมีปัจจัยหลายอย่างครับทำให้เมืองเติบโต อย่างการทำท่าเรือเพื่อเน้นค้าขาย หรือว่าเน้นปล่อยเรือส่งทหารไปยึดดินแดนเพิ่ม การวางเส้นทางและผังเมืองเนี่ยก็สำคัญ ในการทำให้ประชาชนพอใจ เมื่อเมืองเริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะครับ ประชาชนจะมีความต้องการที่มากขึ้นทำให้ต้องมีการขยายอย่างเหมาะสม โดยการสร้างสถานบันเทิง หรือว่าโรงเรียนเพิ่ม แล้วก็จะมีระบบการสร้างรูปปั้นบูชาเทพเจ้าแต่ละองค์ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มสถานะในแต่ละด้านนะครับให้กับเมืองได้ ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะเน้นสร้างเมืองในด้านไหน ดูเป็นอีกเกมนะครับที่ถ้าคนชอบแนวเนี้ยก็จะทำให้เสียเวลาชีวิตได้อีกหลายร้อยชั่วโมงหรืออาจจะเป็นพันชั่วโมงเลย ถ้าใครสนใจเกมจะวางจำหน่ายวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี รวมถึง Amazon Luna ด้วยครับ คือไม่ได้ยินชื่อนี้มานานมาก แล้วก็วันที่ สิบสี่ ครับ มี สอง เกมใหญ่ที่คนน่าจะรอคอยมากที่สุดของเดือนนี้ เริ่มกันจากเกมแรกก็คือ Where Winds Meet เกมแนว Action Adventure นะครับ อาร์ พี จี ดำเนินเรื่องในฉากยุคจีนโบราณศตวรรษที่ สิบ ที่เป็นแผนที่เปิดกว้างขนาดใหญ่แบบ Open World เกมจะให้ผู้เล่นสวมบทเป็นนักดาบ ที่ออกเดินทางผ่านฉากยุค ห้า ราชวงศ์ สิบ อาณาจักรของจีน เพื่อไขปริศนาอดีตของตัวเอง เกมก็มีข้อมูลบอกไว้ว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้อย่างอิสระว่าจะช่วยฝ่ายไหน ทำตัวเป็นฮีโร่หรือว่าโจรนอกกฎหมาย ซึ่ง gameplay ก็โชว์ไว้นะครับว่าจะมีระบบให้ผู้เล่นเนี่ยใช้พลังชี่กงได้ ในการกระโดดสูง ไต่กำแพง แล้วก็วิ่งบนน้ำ เกมจะมีระบบต่อสู้แบบหนังกำลังภายในเนี่ยเป็นจุดขาย พร้อมกับมีอาวุธหลากหลายชนิดนะครับให้ผู้เล่นเลือก มีทั้งการต่อสู้กับศัตรูขนาดเท่ากันด้วยความเร็วสูง ไปจนถึงบอสขนาดใหญ่ ที่ออกแบบโดยอิงมาจากตำนานของจีน เกมก็ยังโฆษณาไว้อีกนะครับว่าเกมนี้จะเน้นไปที่เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม แล้วก็มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลย ถ้าจะเล่นคนเดียวนะ แถมรองรับการเล่นแบบ co-op สูงสุดได้ สี่ คนด้วย ซึ่งก็จะเป็นการปลดล็อก quest แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะครับ อย่างการลง dungeon ที่ยากขึ้น หรือว่าลง raid พร้อมกับมีโหมดให้ผู้เล่นเนี่ยทดสอบฝีมือด้วยการดวลกับผู้เล่นอื่นได้ด้วย ถ้าใครสนใจเกมจะเปิดให้เล่นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี แล้วก็เหมือนจะมีเวอร์ชันสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android กับ iOS ด้วย แล้วก็อีกเกมใหญ่นะครับที่ออกในวันเดียวกันก็คือ Call of Duty Black Ops เซเว่น เกม shooting ฟอร์มยักษ์รายปีนะครับของ Activision ที่รอบนี้ไม่พักเลย ออกจากภาค หก ต่อมาเลย ในภาคนี้ก็จะกลับไปยุคอนาคตอีกครั้งครับในปี สองพันสามสิบห้า เป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Call of Duty Black Ops สอง จุดขายก็คือโหมดเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับจะสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คนแบบตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลย แล้วก็มีการโฆษณาไว้ว่าเนื้อเรื่องในภาคเนี้ยจะมีการหักมุมซับซ้อน แล้วก็หลุดโลกที่สุดในซีรีส์ Black Ops เลย คือดูจากตัวอย่างก็น่าจะจริงครับ ดูแล้วเพี้ยนๆแล้วล่ะ แบบโดนสารเคมีแล้วทำให้หลอนนะครับ gameplay ก็จะมีระบบ Advanced Movement นะครับในการกระโดดเหยียบกำแพงได้ อันนี้ผมเห็นแฟนๆบางกลุ่มเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับ แต่ก็มีบางคนบอกว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าเล่นแนวแบบ Boot on the Ground แบบปกติเนี่ยมาหลายปี ในด้านของ Multiplayer นะครับ เกมจะมี สิบหก แผนที่ สาม แผนที่ในนั้นเนี่ยเป็นแผนที่ยอดนิยมจากภาคเก่า พร้อม สอง แผนที่ขนาดใหญ่นะครับ ไว้เล่นในโหมดแบ่งฝั่งฝั่งละ ยี่สิบ คนได้ด้วย ภาคนี้ก็จะมาพร้อมกับโหมดซอมบี้ครับที่จะเล่นจบเป็นรอบๆไป แต่ผมว่าที่เจ๋งก็คือหลังจาก beta นะครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่นบอกว่าจะลดการหาล็อบบี้ด้วย Skill Based Matchmaking หรือว่า เอส บี เอ็ม เอ็ม ลง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยขอกันมาหลายปี ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมมันถึงเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงตอนนี้ทั้งที่แฟนๆเนี่ยขอกันมานาน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าโดนอีกเกมหนึ่งกดดันครับ เลยต้องพยายามมากขึ้น คนน่าจะเดากันได้แล้วว่าผมหมายถึงเกมอะไร ชัดเจนนะครับว่าการแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีครับกับผู้บริโภคแบบเรา โดย Black Ops เซเว่น นะครับจะวางจำหน่ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Series X กับ S และ พี ซี ถ้าเกมไหนลงเครื่องเยอะๆแบบนี้อีก ผมจะบอกเฉพาะเครื่องที่ไม่ลงพอแล้วกัน ถัดมาแค่วันเดียวครับ แฟนเกมแนว shooter นี่เรียกว่าอยู่ดีกินดีเลย กับเวอร์ชันแรกของ Escape from Tarkov เกมนี้ก็เป็น Early Access กับ Beta มานานนะครับ ในที่สุดก็ปล่อยเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ สักที เกมนี้เรียกว่าเป็นแบบเกมแรกๆของสไตล์ Extraction Shooter เลยก็ว่าได้นะครับ คือผู้เล่นเนี่ยต้องลงไปในแผนที่ที่เป็นเมืองขนาดใหญ่ loot ของจากสถานที่ต่างๆ แล้วก็หาทางหนีออกจากเมืองให้ได้อย่างปลอดภัย ผ่านจุด extract ต่างๆ ซึ่งระหว่าง loot ของในเมืองเนี่ยก็อาจจะเจอกับศัตรูนะครับที่เป็นผู้เล่นคนอื่น ซึ่งก็หวังจะขโมย loot ของคุณที่เก็บมา รวมถึงต่อสู้กับศัตรูที่เป็น เอ ไอ ด้วย คือมันเป็นแนว tactical shooter นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเน้นไปที่ระบบที่สมจริงมากกว่า อย่างเช่นพวกแบบค่อยๆเดินเช็คมุมห้อง มากกว่าวิ่งยิงแบบมั่วๆ เรียกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่มีแฟนๆเนี่ยเหนียวแน่น แต่ก็มีดราม่าเข้ามาหลายครั้งเหมือนกัน ยังไงก็ตามนะครับ Escape from Tarkov จะวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง พี ซี ครับ ข้ามไปวันที่ ยี่สิบห้า เลยครับ เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะและเว็บตูนต้นฉบับ อย่าง Solo Leveling Arise Overdrive คือชื่อแม่งโคตรยาว อันนี้จะเป็นเกมใน Action อาร์ พี จี นะครับดำเนินเนื้อเรื่องในโลกที่มีประตูมิติเนี่ยที่อยู่ๆก็เปิดขึ้นนะครับ เป็น dungeon ให้เข้าไปสำรวจได้ เพื่อเก็บทรัพยากรอย่าง Mana Crystal ออกมาใช้ประโยชน์ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเริ่มมีความสามารถในการเป็น hunter เกมจะให้ผู้เล่นสวมบทเป็นซองจินอู hunter rank ต่ำที่ปลุกพลังที่สามารถแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนำไปสู่เส้นทางการเป็น hunter ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ข้อมูลเกมก็บอกไว้นะครับว่าจะมีเนื้อเรื่องที่มาจากแบบเว็บตูนต้นฉบับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องใหม่เฉพาะของเกมเลย อย่างที่เห็นครับคือระบบต่อสู้จะมีแบบการใช้เวทแล้วก็อาวุธหลากหลายชนิดผสมกันเป็น combo ซึ่งก็มีสายหลักให้เลือก แปด อันครับ พร้อมกับระบบหลบการโจมตีให้ตรงจังหวะแล้วก็เคาน์เตอร์กลับ แล้วก็จะมีระบบให้จินอูเนี่ยปลดปล่อยร่าง Ultimate Monarch of Shadow เพื่อสร้าง damage สูงสุดได้ด้วย เกมนี้ก็รองรับการเล่น co-op สูงสุด สี่ คนด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครชอบอนิเมะหรือว่าเว็บตูนต้นฉบับเนี่ยอาจจะสนใจ เกมจะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับสำหรับเครื่อง พี ซี ก่อน เวอร์ชันคอนโซลน่าจะตามมาปีหน้า และนั่นคือเกมที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ ต่อไปเป็นเกมที่หลายคนอาจจะสนใจอิงจากจำนวน wishlist เริ่มกันจากวันที่ สี่ ก็จะมีเกม Football Manager ยี่สิบหก เกมบริหารทีมฟุตบอลนะครับที่ดำเนินมาอย่างยาวนานมากๆ ที่เหมือนตอนนี้เรตติ้งบน Steam จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากลองว่าชอบไหมเนี่ยก็มี demo ให้โหลดมาลองเล่นก่อนได้ครับ เกมลงทุกเครื่องเลยครับ แบบแม่งลงทุกเครื่องจริงๆอะยัน Apple Arcade เลยด้วย แต่เวอร์ชันเครื่อง Switch กับ Switch ทู นี้น่าจะตามมาเดือนหน้าครับ ในวันเดียวกันก็มีเกมครับคือ Europa Universalis ไฟว์ เกมแนว Grand Strategy นะครับที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยนำพาชะตากรรมของประเทศ เป็นอีกซีรีส์เกมนะครับที่ดำเนินมาอย่างยาวนานของค่าย Paradox ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องผลงานสไตล์นี้มีอยู่หลายเกมเลยด้วย เกมก็จะวางจำหน่ายวันที่ สี่ ครับบน พี ซี ก่อน ข้ามไปวันที่ สิบเอ็ด ครับ เป็น ดี แอล ซี ใหม่ของ Kingdom Come Deliverance ทู ชื่อว่า Mysteria Ecclesiae เป็นเนื้อเรื่องอีกบทของเฮนรี่ครับ ที่ต้องออกไปตรวจสอบต้นเหตุของโรคระบาดลึกลับ โดยการสืบสวนและหาเบาะแสจากคนที่เกี่ยวข้องบริเวณใกล้ๆ ดี แอล ซี ก็จะขายวันที่ สิบเอ็ด ครับสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี วางจำหน่ายในวันเดียวกันมีเกมครับชื่อว่า Possessor เป็นเกมใน Action Adventure Side Scroll ให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทเป็นลูคาซึ่งก็มีอีกบุคลิกในร่างกายนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยต้องพยายามช่วยกันเอาตัวรอดนะครับในโลกที่เกิดภัยพิบัติจากศัตรูต่างมิติ ง่ายๆก็คือปีศาจบุกโลกนั่นแหละ ซึ่งก็ตามสไตล์เกมแนวนี้ครับ คือมี art style ที่งดงาม ฉากที่เชื่อมต่อกัน แล้วก็แอคชั่นความเร็วสูง ถ้าใครสนใจเกมจะลง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี ในวันนี้ก็ยังมีเกมครับชื่อว่า Lu Valley เล่าเรื่องราวของยูจีนฮอลโลชายที่ติดอยู่ในโมเทลเล็กๆนะครับในชนบท ที่ทุกวันเนี่ยถ้าเวลาถึงสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยโลกจะรีเซ็ตใหม่หมดนะครับ ก็คือเขาติดอยู่ใน loop เวลา แล้วก็ต้องกลับไปคุยกับจิตแพทย์อีกครั้งทุกวัน ผู้เล่นก็สามารถเลือกทำอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ต้องพยายามหาเงื่อนงำที่จะหยุด loop เวลานี้ ถ้าใครชอบเกมสไตล์นี้นะครับ เกมจะลงเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ พี ซี ถัดมาอีกวันครับเป็นวันที่ สิบสอง ก็จะมีเกมธีมเอาตัวรอดนะครับในหน้าหนาวชื่อ Winter Bureau เกมนี้จะให้ผู้เล่นสวมบทเป็นหนูจากในเมืองใหญ่ครับที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด แต่กลับพบว่าบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเสื่อมสลาย แล้วก็ป้าที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยหายตัวไป หน้าที่ของผู้เล่นก็คือบูรณะบ้านครับแล้วก็สะสมทรัพยากรเพื่อให้รอดไปจากหน้าหนาวให้ได้ โดยต้องคอยระวังศัตรูที่เป็นพวกแมลง แล้วก็ไขปริศนาการหายตัวไปของคุณป้า Winter Bureau ก็จะวางจำหน่ายวันที่ สิบสอง ครับสำหรับเครื่อง Xbox One Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ พี ซี ส่วนเวอร์ชัน พี เอส โฟร์ กับ พี เอส ไฟว์ น่าจะตามมาทีหลัง เกมต่อไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนถึงกด wishlist เยอะขนาดนั้นกับ Inazuma Eleven Victory Road อันนี้จะเป็นเกมฟุตบอล อาร์ พี จี นะครับที่มีการใช้ชีวิตในโรงเรียนเข้ามาด้วย ซึ่งก็อิงมาจากเวอร์ชันอนิเมะ ข้อมูลเกมก็บอกไว้นะครับว่าจะมีตัวละครที่แตกต่างกันเนี่ยมากกว่า สี่พันห้าร้อย ตัว แล้วก็มีตัวเลือกให้ฝึกฝนความสามารถของตัวละครเนี่ยด้วยกิจกรรมต่างๆในเกม แถมรองรับการเล่นแบบออนไลน์ด้วย เกมลงทั้งคอนโซลกับ พี ซี ครับ รวมถึงสมาร์ทโฟนด้วย ข้ามไปวันที่ สิบแปด ครับ จะมีเกม SpongeBob SquarePants Titan of the Tide เป็นเกมใน Adventure ทรี ดี Platformer ครับ อิงมาจากการ์ตูนชื่อดังที่สามารถเลือกเล่นได้หลายตัวละคร เกมก็จะลงเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S Switch ทู และ พี ซี อีกวันต่อมาก็น่าจะเป็นเกมที่แฟน Nintendo หลายคนรอกันอยู่นะครับ กับ Kirby Air Rider อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันทำใหม่จากต้นฉบับที่เคยลงเครื่อง GameCube เมื่อปี สองพันสาม พร้อมกับปรับปรุงหลายจุดครับให้เหมาะสมกับยุคสมัยมากขึ้น เกมจะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ สำหรับเครื่อง Switch ทู และวันที่ ยี่สิบห้า ครับสำหรับสายแข่งรถแบบชอบแนวสมจริง มีเกมชื่อว่า Project Motor Racing ที่มีการแข่งรถจากหลายคลาสนะครับ ตลอดช่วงอายุของวงการมอเตอร์สปอร์ตหลายสิบปีที่ผ่านมา แล้วก็มีสนามที่จำลองมาจากของจริงหลายที่ เป็นอีกเกมนะครับที่สาย Racing Sim อาจจะสนใจ เกมก็จะวางจำหน่ายบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับเกมที่น่าสนใจในเดือนนี้ ถ้ายังข้ามเกมไหนที่ท่านผู้ชมสนใจไปอีกเนี่ย ก็สามารถแชร์ไว้ได้ในคอมเมนต์เช่นเคย ไปต่อกันที่หนังกับซีรีส์ครับ ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่ง บน Netflix นะครับ ช่วงปลายเดือนนี้ก็มีบทสรุปส่วนแรกนะครับของซีรีส์ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานอย่าง Stranger Things อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนแรกอย่างเดียวนะครับ ต้องเตือนไว้ก่อน ส่วนฉากจบจริงๆ น่าจะมาปลายปีหรือว่าช่วงคริสต์มาสเลย แต่เอาจริงๆนะครับผมเริ่มรู้สึกเหมือนกันว่ามันเริ่มยาวไปละ จบได้จริงๆก็ดี คือถ้าใครกะดูรวดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากที่จะเตรียมตัวรอก่อน เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือ Stranger Things เนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องในยุค แปดสิบ ครับ เล่าเรื่องราวผ่านกลุ่มเด็กตัวละครหลัก สี่ คน ที่มีคนหนึงเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับทำให้ สาม คนเนี่ยพยายามออกตามหาแล้วก็หาเบาะแส และได้พบกับสิ่งแปลกประหลาดเนี่ยมากมายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แถมไปพบกับเด็กสาวสุดแปลกอีกคนหนึ่งชื่อว่า Eleven ที่มีพลังพิเศษบางอย่างด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในเมืองฮอปกินด้วย คือถ้าใครชอบซีรีส์สไตล์ไขปริศนาไซไฟแฟนตาซีหรือแม้แต่แนวสัตว์ประหลาดเนี่ย Stranger Things Season ห้า นะครับจะเริ่มฉาย part แรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนบน Netflix ครับ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในเดือนนี้ ผมบอกแล้วครับว่าเดือนนี้มีของที่ผมสนใจไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อเดือนที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าอะไรคือเกมสยองขวัญที่ท่านผู้ชมเนี่ยชอบมากที่สุด และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณ Twice Panel D กับคอมเมนต์ The House ครับ ยันปัจจุบันผมยังเล่นเกม First Person ทู ดี Photo Real ไม่ได้เลยครับ แพ้ทางมาก แม้จะผ่านเกมอย่าง Alien Isolation มาแล้ว เกมแนว ทู ดี Photo Real ปัจจุบันสุดที่นึกออกก็คือ Five Nights at Freddy ก็นับนะครับ เพราะฉากหลัง Element มัน ทู ดี ส่วนเกมสยองขวัญที่ผมชอบมากที่สุด อันนี้ไม่ได้แปลว่าผมคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดนะครับ แต่โดยรวมผมว่าผมชอบที่สุด คงให้ Dead Space ภาคแรกครับ ผมคิดว่ามันลงตัวดีทั้งบรรยากาศ Jump Scare Gameplay Mechanic แล้วก็ Combat ด้วย คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบแบบ Resident Evil โฟร์ ต้นฉบับมากๆ แล้วก็เป็นคนชอบแบบสไตล์พวก Sci-Fi Body Horror อยู่แล้วด้วย มันเลยลงตัวสุดๆเลย Dead Space แถมเกมเนี่ยมีระบบอัปเกรดนะครับทำให้เล่นซ้ำได้หลายครั้งด้วย แต่ถ้าถามว่าอันไหนที่ชอบแล้วแบบแต่มีความรู้สึกไม่อยากกลับไปเล่นอีกรอบเนี่ย คงต้องให้เกมที่เพิ่งทำวิดีโอ Halloween Special ไปครับ อย่าง Alien Isolation เลย คืออันนั้นรู้สึกชอบมากนะครับ แต่ไม่อยากเล่นซ้ำเพราะว่ามันกดดันแล้วก็ไม่อยากสัมผัสอีกรอบนึง แต่ถ้าใครดูวิดีโอนี้แล้วจะรู้นะครับว่าผมทำสิ่งที่ตรงข้ามเลย โดยการกลับไปเล่นเกมในโหมดยากสุด แล้วก็ห้ามฆ่าคน กับอีกรอบหนึ่งโดยการไม่ตายเลยทั้งเกม ส่วนจะสำเร็จไหมหรือว่ามีวิบากกรรมขนาดไหนเนี่ย แนะนำให้ไปดูเลยครับ ผมทรมานมาก พูดตามตรงว่าช่วงตุลาคมที่ผ่านมาผมรู้สึกเหนื่อยมากนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานหนักอะไรขนาดนั้นเลยซ้ำไม่แน่แบบขี้เกียจเลยด้วย แต่มันรู้สึกแบบสไตล์แบบสิ้นหวังอะครับ จากหลาย ๆ อย่างอะนะ คือผมอาจจะแชร์เพิ่มในวิดีโอต่อไปนะครับ หรือวิดีโอแยกไปเลย เพราะผมรู้สึกว่าหลายคนน่าจะสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของผมได้ เอาละครับมาพูดถึงคำถามประจำเดือนนี้กันบ้างดีกว่า คือเราเข้าใกล้งาน The Game Award ปลายปีกันแล้วนะครับ มาถามไว้ก่อนเลยแล้วกัน อะไรคือ Game of the Year ในใจของคุณครับ คือไม่จำกัดนะครับว่าได้เข้าชิงจริงไหม แต่ขอเป็นเกมที่ออกในช่วงปีนี้แล้วท่านผู้ชมเนี่ยชอบมากที่สุด ระดับที่กลายเป็นเกมในดวงใจประจำปีก็พอครับ ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์เลย แล้วถ้าอยากให้คอมเมนต์ได้รับการสุ่มฟีเจอร์ในเดือนหน้า ก็อย่าลืมใส่ อี คิว ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เดือนตุลาคมผมทำวิดีโอ Halloween Special ไว้ สอง อันนะครับ ลองคลิกจากวิดีโอบนหน้าจอได้เลยครับ
Baby, bring it, come and dream it. Let's believe it. Don't that rules here. Compromising, start deciding, make your life.